มา เฮียวันนี้มากลโกงเยอะ โคตรเลวเลยดู มันโกงโกงยังไงเหรอ เนี่ยมาดูกลโกงไอ้รู้จักนะแชร์ทีไอ้เหี้ย คนแม่งทำมาหาแดกก็เหนื่อยอยู่แล้วทุกวันนี้เกลียดมากคนชั่วโกงเนี่ยโคตรเกลียดเลยชื่อ อักพลนะครับจันแดงนะครับโอนตังมาดูนะเยี่ยมโอนมา เจ็ดพันบาท นี่เจ็ดพันบาทจริงๆไม่ได้เจ็ดพันบาทนะ แม่งมันแก้สลิปนี่ แล้วแก้สลิปตรงนี้เว้ย เออ มันเอาชื่อมันยังไงใช่ป่ะมันโอนมาบาทเดียว อันนี้โอนมาบาทเดียวแล้วก็มาแก้ตรงนี้อืม แล้วแม่งแล้วดูเอาชื่อจริงนี่บ้านอยู่นี่ มีใครรู้จักมันเนี่ย นี่กูหนึ่งหนึ่งหนึ่งตำบลขันเงินหลังสวนชุมพรนะ แคปไปหมดแล้ว หน้ามันบ้านมันส่งก็ส่งนิ่มไปนะฮะแต่โทรช้าไปนิดเดียวจะได้โทรช้าไปนิดเดียวไอ้เหี้ย มีทุกอย่างไอ้เหี้ยมีทุกอย่างเดี๋ยวให้ดู ดูไทม์ไลน์มัน มันนักข่าวเลยกูเนี่ยไอสัตว์แม่งทำ นี่นะครับส่งนิ่มนะครับ เขาจะมีบอกหมดนี่รูป รูปว่าบ้านหลังนี้เป็นคนรับนะครับ นะอย่าตำรวจช่วยไปทีนะครับนี่ เรื่องคนอยู่ใกล้เนี่ยแชร์ทีนะฮะเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นคนรับ นี่ แล้วก็ของผมเดี๋ยวนี้มันมันไกลแล้วนะครับมันไปไกลแล้วนะครับ ที่ที่ส่งนะฮะไม่ต้องแอบอ้างเอาไปให้เป็นเป็นนี่นะเป็นแบบ คนอื่นแอบอ้างเอาชื่อไปนะไม่ใช่นะครับบ้านเลขที่พร้อม ลายเซ็น คนที่รับนี่ของที่ส่งนะฮะนี่นะครับครบหมดนะครับ และหลักฐานการนี่ การคุย นะหลักฐานการคุยกันอะไรพร้อม นี่ นี่นะใครรู้จักคนนี้นะเนี่ยไอคนเนี้ยเนี่ยไอคนเนี้ยเนี่ยไอเหี้ยเนี่ย นี่ใครเคยเห็นบ้างครับ นี่ในเฟซนี้นะ นี่ ไม่ต้องแอบอ้างนะว่าไอ้เหี้ยว่ามันมันไอ้นี่คนอื่นนะนี่ คนเอาเฟซผมไปไม่ใช่นี่กูโทรหามาด้วย อยากฟังเสียง สวัสดีครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ครับผมโทรจากร้าน T.O.D นะครับ
ครับ
ครับที่มีลูกค้า confirm มาเรื่อง ท่อนะครับ
ครับ
ครับคราวที่แล้วเป็นไงพี่เกรดใส่ไปดีเลยนะครับ
ยังไม่ได้ใส่เลยครับ
อ๋อยังไม่ใส่เลยพี่นะเกรดได้รับเรียบร้อยแล้วพี่นะ
ครับ
โอเคเกรดได้รับแล้วที่ตอนนี้เหลือพี่ก็สั่งเพิ่มนะพี่นะ
ครับเป็นท่อครับ
ครับเป็นท่อนะพี่นะ
ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวก็อันนี้พี่โอนตังเรียบร้อยแล้วพี่นะ
ครับ
โอเคให้ผมจัดส่งที่เดิมเลยนะพี่นะ
ครับ
ที่บ้านพี่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะผม confirm นะครับพี่ก็สั่งเข้ามามีอะไรบ้างนะพี่ มีท่อ
ท่อบายพาส
ท่อใบพัดแล้วก็ท่อปลายรถเก๋งใช่ไหมครับ โอเคเอาไปติดตั้งเองนะพี่นะ โอเค พี่โอนเงินยอดมาทั้งหมดเจ็ดพันเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดพันสี่
เจ็ดพันสี่พอดีนะพี่เนอะ
ครับ
โอเค แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้พี่อยู่ที่บ้านเลยไหมครับ
ครับ
เอาอยู่ที่บ้านเลยนะโอเคก็อีกประมาณไม่เกิน สองชั่วโมงกว่านะครับพี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปหานะ โอเคอยู่ที่บ้านนะพี่นะรออยู่ที่บ้านนะพี่เดี๋ยวกำลังเข้าไปนะครับ ช่อโกงนะพี่นะ นะครับพี่รู้ไหมครับอ่าดีนะอีสาน
อืมเฮียวางสายหนีเลยนะครับแม่แล้วเดี๋ยวก็นี่นะครับโอเคใครรู้จักนะหรือใครอยู่ใกล้ใครเคยเห็นหน้านะครับ นี่นะครับแล้วหลังจากนั้นสมัครเฟซปลอมอีกเฟซหนึ่ง มาซื้อของ แบบเดียวกันนะฮะแบบเดียวกัน นี่เอาเฟซนี้มาอีกแค่สั่งของอีก นี่เฟซนี้อีกสั่งของอีก เดี๋ยวนะเอาเฟซนี้มาอีกนะฮะ นี่มาสั่งของอีกแล้วทำเหมือนเดิมครับมาโอนตังแล้วเหมือนเดิม ดูดูมันคนทำมาหากินไอ้เหี้ยมึงจะไปโกงเขาทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำมาหาแดกไอ้สัตว์มีตีนมีมือไอ้ควาย โอ้ไม่กู อืมไอ้แหม่เย็ดเอ้ย คนเราฝ่าจะทำเงินมาได้แต่ละบาทมันยากนะเว้ยมึงไปโกงเขาอะมันยากนะเว้ย เงินทองมันหายากฮะ แล้วยิ่งธุรกิจอย่างนี้ด้วยไอ้เหี้ย นะแล้วก็ ฝากด้วยนะครับ พี่พี่ตำรวจด้วยนะครับก็เดี๋ยว ขาดอยู่ขาดนี้เห็นขนาดนี้นะพี่เนอะพี่ฝากผมฝากตามเลยครับ ถ้าพี่ไม่ตามไม่เลยอ่ะมันก็ยังอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับเนี่ยชื่อจงชื่อจริงมีหมดเลยนะครับ ฝากทีนะพี่นะ แค้นพี่ นะครับแค้นมากๆนะครับ อย่างนี้นะไหวตัวทันนะฮะ เอะใจนะครับ สั่งใหญ่เลยเอะใจสั่งใหญ่เลยพอดีวันนั้นเน็ตมันช้านะครับแล้วก็ ลูกค้าหน้าร้านเยอะเช็คไม่ทัน นะครับ พอดีวันนี้เอะใจคือสั่งสองรอบ แล้วรอ รอข้อความเด้งมารอตั้งนานมันก็ไม่เด้งไปไล่ดูโอ้โหไอ้เหี้ยมันทำอย่างนี้นี่เองนะครับ ทำแบบนี้นี่เองนะ โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรเลยสัตว์นะครับฝากด้วยนะครับ ฝากเลยนะฝากไลค์ฝากแชร์ทีไอ้เหี้ยเจอคนพวกนี้แม่งต้องเอาให้หนักครับ จริงๆนะครับใครรู้จักนะครับอย่างเงี้ยมันไม่ลูกผู้ชายนะครับอย่าปกป้องเพื่อนแบบนี้ไม่ดีนะครับและดูคนอื่นน่ะที่ค้าขายตามตามกลุ่มอ่ะ ตามกลุ่มอ่ะอย่างผมไม่เท่าไหร่นะถ้าคนอื่นน่ะ อย่าลืมแล้วคนอื่นนะครับ ที่ซื้อขายกันเองอ่ะ โดนพวกนี้ไปอ่ะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวผมจะลงตามกลุ่มอีก ไอ้เหี้ยมาดูกลโกงของมันดูมันโกงยังไงนะ นี่สมมุติว่าเรามี มีแอปนะครับ อย่างเนี้ยมันโอนมา สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยเออถูกแล้วมันโอนมา สี่พันเจ็ดร้อย นะ เราสแกนตรงนี้เลย นี่ถ้ามันโอนมาปั๊บส่งอันนี้มานะสแกนมาเลยครับ ชื่อมันจะขึ้นมาจริง แต่ยอดเงินตรงเนี้ยเราจะรู้เลยยอดเงินตรงเนี้ยอันเนี้ยมันยอดเงินมันสี่พันเจ็ดใช่ไหมแต่จริงๆมันเข้าบาทเดียวนะเข้าเราแม่งบาทเดียว เนี่ย ตรงเนี้ยมันให้เราบาทเดียว แต่บาทเดียวมันไม่แจ้งเตือนอยู่แล้วครับ เราก็เลยไม่รู้ มันก็ได้ชื่อเรามาหมดเลย ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมหมด ได้ ได้แบบนี้มาหมดเลย เนี่ยพวกเนี้ยได้หมดเลยแต่มันก็แค่มาแก้เลขตรงล่างเป็นเป็นเป็นยอดเต็ม อย่างดีไหวตัวทันนะโดนไป สี่พันเจ็ดครับ รอบสามนี่เจ็ดพันกว่าบาทแต่เจ็ดพันกว่าบาทนี่เอเอใจทัน ทีมงานผมเอใจทันนะครับ คุยอย่างดีเนี่ยเฮียดูคุยอย่างดี คุยอย่างดีเลยเฮีย เมือง คุยเป็นหลักการเลย ราคาไม่เกี่ยงระวังนะไอ้พวกที่ราคาไม่เกี่ยงเนี่ย นี่ลูกน้องเอใจครับทีมงานเอใจแล้วดูบ้านเบิร์นมีครบหมด อืม มีที่อยู่พร้อม ยินบอกมาส่งเลขบัญชีมาว่ามาโอนมาเจ็ดพันนะ นี่ส่งที่อยู่มาพร้อม นี่เห็นไหมนี่เจ็ดพันนะแต่ดูดิเงินเข้ากี่บาทรู้ไหมครับนี่นี่เจ็ดพันนี่ห้าบาทวันนี้นี่เห็นไหม วันที่หก นี่แม่งมาโอนบาทเดียว แต่ทุกอย่างมันเข้ามันเข้าเราหมดเลยเห็นไหมครับ เราสแกนเช็คเลยมันเข้าเราหมดเลย ไอ้สัตว์จะโอนมาบาทเดียว นี่บาทเดียว แล้วแม่งมาแก้ไขหมดเลย อืม ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยแม่งโคตรเหี้ยเลย นี่ครับนี่มีแอปนี้ไปแอปก็ไม่ได้อะไรมากคือแอปสแกน สมมติใช้ของโอนกสิกรนะเราก็ใช้กสิกรกดตรงคำว่าสแกน แล้วสแกนเข้าไปตรงนี้ นี่ สแกนตรงนี้ครับตอบแม่ค้าเขา ส่งภาพมาแล้วกดเข้าสแกนตรงนี้ สแกนปั๊บจะเด้งเลยว่าเงินเข้าจริงเท่าไหร่ ถึงยอดตรงนี้เป็นเจ็ดพันสี่แต่ถ้าสแกนตรงนี้ปั๊บมันจะขึ้นยอดยอดจริง ๆ ที่เข้ามาธนาคาร นี่ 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 นี่บาทเดียว นี่ ต้องคอยสแกนดูนะครับ โอเค โอเคนะ ไอ้เหี้ยแม่งมึง เจอกูแน่ ถึงบ้านแน่มึง